มาดูอ่าอันนี้ให้ทำแบบฝึกหัดนะครับ เห็นไหมจะมีรูปธงธงทั้งหมดสิบประเทศที่คุณครูพูดไว้ในหนังสือเรียนนะครับ จะมีคำที่สลับตัวอักษร นักเรียนก็สลับใหม่ให้ถูกและเอามาตอบนะครับอ่ะอันนี้แล้วก็เทียบกับหนังสือได้เลยครับ ข้อหนึ่งก็บอกเลยว่า look and write the words on the map นะ look ดูมอง write เขียนคำศัพท์อ่าหลายๆคำเนี่ย on the map แผนที่ map นะครับ เขียนให้ตรงกับประเทศของนะครับ มาคำศัพท์นี้ตรงกับภาพไหน ที่นักเรียนต้องไปศึกษาใน Google ก่อนว่าแต่ละธงแต่ละรูปเนี่ยเป็นของประเทศอะไร ซึ่งครูจะไม่บอกครูจะบอกแค่ความหมายให้นักเรียนไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็เอามาตอบจับคู่ถูกต้อง ทีนี้มาดูข้อที่ สอง Look at activity one นะครับ answer and the question อ่าดูที่กิจกรรมที่ หนึ่ง และตอบคำถาม ข้อ หนึ่ง เลย Which country hasn't got red in its flag? อ่า which ตัวนี้แปลว่าชิ้นไหนอันไหน แต่ถ้ามาอยู่หน้าคำว่าประเทศก็ประเทศไหน hasn't have ตัวนี้แปลว่ามี แต่ถ้าจะเติม not ตัวนี้ก็คือ hasn't แปลว่าไม่ got ไม่มี red red ในที่นี้คือสีแดง in its flag ในแบบในธงของมันเนี่ย ประเทศไหนที่มันไม่มีสีแดงเลย เขาตอบว่าบราซิล เอ้าอันไหนบราซิล ไม่มีสีแดง อันนี้นะครับ ต่อไปข้อที่ สอง Which two countries have got red, white and green flag? อ่าสองประเทศไหนที่มีสีแดง สีขาวและสีเขียว อันดับแรกเลยนักเรียนก็ต้องไปจับคู่ให้ถูกก่อน และนักเรียนก็ดึงมาตอบเลยครับดูฟังโจทย์ครูให้ดีนะอ่า Which two countries have got red, white and green flag? อ่าแบบสองประเทศไหนที่มีสีแดง สีขาว สีเขียวนะครับ ในธงชาติ ไปข้อ สาม Which two countries have got red and yellow flag? อ่ะสองประเทศไหนที่มีสีแดงและสีเหลืองในธงชาติ ข้อที่ สี่ Which four countries have got red, white and blue flag? อ่ามีสีแดง สีขาว สีฟ้าในธงชาตินะครับ แบบฝึกหัดนี้ก็จะคู่กับหนังสือเรียนนะครับ บอกไว้แล้ว อย่างน้อยๆ นักเรียนก็ต้องจับคู่ภาพเหล่านี้ให้ได้ก่อนนะครับ ต้องทำคู่กันระหว่างหนังสือเรียนกับแบบฝึกหัดนะครับ ไม่งั้นเราจะทำไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดู อันนี้ไม่ต้องลอกสมุดนะครับ ที่ต้องลอกก็คือพวกเหล่านี้นะครับ ที่วาดธงชาติ หาความหมายแบบฝึกหัด ห้า ข้อลงสมุดนะ แต่ถ้าหนังสือแบบในแบบฝึกหัดเนี่ยครูให้ทำแบบฝึกหัดอย่างเดียวเลยนะครับ มาดูหน้าต่อไป ข้อ สาม complete the question and answer. Use the words in the blanket อ่า อันนี้นักเรียนเนี่ยทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับอาจะมีตัวอย่างที่หนึ่งเลย จวนจวนนะครับเม็กซิโก จวน เม็กซิโกเนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างเลย example มาเลยนะ ข้อหนึ่งที่เขาขีดนี่คือ question word where are you from นะ I'm from Mexico ทีนี้มาดูก็คือง่ายเขาถามว่าคุณมาจากประเทศอะไร คุณมาจากที่ไหนนะโจนอนบอกว่าฉันมาจากเม็กซิโก ประเทศเม็กซิโกนะครับ ตัวนี้ มันง่ายๆนิดเดียวให้นักเรียนเนี่ย ดูตัวอย่างจากข้อหนึ่งและทำตาม โดยโจทย์เนี่ยก็เหมือนกันถามถึงว่า where are you คุณมาจากที่ไหน นะครับ คุณก็ต้องเอา where มาใส่ นะครับ แต่ทีนี้จะเป็น she from ข้อสองนะ where she from อ่า apostrophe ตัวนี้เป็นตัวย่อของคำว่า is verb to be นะครับ ถ้าถามถึงคนเดียว คนคนเดียวก็จะใช้ is ตรงนี้เราก็เติมอะไร where นี่คือ from นะครับ นักเรียนก็ ยกมาเติมได้เลย แต่ข้างล่างเราใช้ต่างกันนะครับ ประเทศอะไร นี่เม็กซิโก อันนี้อิตาลีนะครับ she อะไร from Italy นักเรียนก็ต้องเขียนว่า she from Italy นะครับ from นะครับ F R O M from จากมาจากนะครับ ต่อไปมาดูข้อสาม อ้าวคำถามเหมือนเดิมเลย ทุกข้อเหมือนกัน เขาฝึกให้นักเรียนใช้นะครับ Where are they they แปลว่าพวกเขานะครับ Bo and High วงเล็บว่า China ประเทศอะไร China จีนนะครับ แล้วคราวนี้ก็เหมือนเดิมเลย where ลงมา เติม from ลงมา อ่ะ they are อย่าลืมต้องมีคำว่า from ตลอดนะครับ ถามด้วย from ต่อด้วย from they are from ประเทศอะไร China อ่ะ ข้อสี่ทำเองเลย เหมือนกันเลยนะ อ่านให้ฟังก่อน Oliver วงเล็บว่า the United Kingdom and his father his father พ่อของเขาโคลัมเบีย อันแรกเลย where เหมือนเดิม Oliver from ถามถึงใคร Oliver นะ ไม่ใช่ his father he from อะไร เลือกเอา ระหว่าง the United Kingdom กับโคลัมเบียนะครับ อ่าทีนี้ ข้อ สี่ เลย look at activity three นะครับ ดูจากข้อ สาม มาตอบข้อ สี่ นะครับ อ้าว เติม Is Oliver from Mexico อ่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้า is am are อยู่ด้านหน้า verb to be เนี่ย อยู่ด้านหน้าเป็นประโยคคำถามว่าใช่หรือไม่ นะครับ ก็ต้องมี yes หรือ no แน่นอน เขา Oliver เนี่ย ดูดูคู่กันตรงนี้ โอลิเวอร์เนี่ยมาจากประเทศเม็กซิโกใช่หรือไม่ มาดูตรงนี้ The United Kingdom อ้าว no he isn't นะครับ isn't นะแปลว่าไม่ ทีนี้ อ่ะ Bo and Hai อ่ะมีสองคน สองคนใช้อะไร นี่ดูเลย เราดูจากโจทย์เลยครับ อ่าเป็นเทคนิคการดูง่าย อ้าว ถ้าสองคนให้ใช้ are นะครับ ตัวอย่างนะครับ อ่า A R E ข้างหลังเนี่ยจะเหมือนกันหมดแน่นอน นักเรียนเติมได้เลย ลอกตามนี้นะครับ ลอกคำนี้ลงมานะครับ ไม่ใช่เขียนตัว F อย่างเดียวนะครับ ต่อไปมาดู ตอบยังไง จริงหรือไม่โบกับไฮเนี่ยอยู่ประเทศไชน่าถ้าจริงก็ yes ประธานจะใช้อะไรดีนะครับ มีสองคนให้ใช้ they they อะไร they เอา verb to be อ่ะเอาตัวแรกเนี่ยมาเติมข้างหลังเลย อ่า อืม yes they are นะครับ ใช่ พวกเขาเนี่ยอยู่ประเทศจีน ดูครับประธานกี่คน จวนมีกี่คน คนเดียวนะครับ ให้ใช้อะไร is มาเรียเหมือนกัน is แต่ถ้าเกิดหลายคนก็ให้ใช้ are อ่ะ บอกเลยว่าทุกข้อเนี่ยจะเหมือนกันหมด ยกเว้นข้อ B นะครับ ข้อสองนะครับ เพราะว่ายกเว้นข้อสองนะครับ เพราะว่าข้อสองมีโบกับไฮแต่ข้ออื่นพูดถึงแค่คนเดียว ข้อห้านี่คือ Oliver father พ่อของ Oliver นะครับ เวลาตอบตอบยังไง จูอันเป็นผู้ชายให้ใช้ he นะครับ มาเรียเป็นผู้หญิงให้ใช้ she เอาจะวงเล็บมาให้แล้วกันนะครับเผื่อนักเรียนไม่รู้ อันนี้ he he คืออะไรนะครับก็เขาผู้ชายอะไร she นะครับอ่ามาเรียเป็นผู้หญิงใช้ she ท้าย Oliver father พ่อใช้อะไร he นะครับ Bo and Hai ให้ใช้ they he คุณครูจะให้ทำแค่ข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ในแบบฝึกหัดนะครับมาดูข้อที่หกต่อเลยครับ ข้อที่หกเขาบอกว่า put the words in order then match อ่าให้เรียงคำจากประโยคเนี่ยให้ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็เอา choice ทั้งหมดเนี่ยมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อ่ะข้อหนึ่งเลยเขามีตัวอย่างอะไร You were when born you ประธาน คุณ were verb to be นะครับ ก็คือกริยาช่วย ของเป็นช่องที่สองรูปอดีตที่ผ่านมาแล้วของ is am are คุณนะครับ when แปลว่าเมื่อไร Born เกิดนะครับ ต้องเอาคำถามขึ้นก่อนหรือดูง่ายๆเลย W ตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นต้น when ตามด้วยกริยาช่วยคือ were ประธาน และกริยา born when were you born คุณเกิดเมื่อไหร่นะครับ อ่ะมาดูข้อตอบข้อ B บอกว่า I was born on the nine of September September I อ่าดูเลยถามด้วย you ตอบด้วย I ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถามถ้าสลับกันถามด้วย I ก็ตอบด้วย you ไม่มีการตอบอย่างอื่น ทีนี้กริยาคือ born เห็นไหม I was born on the nine of September ฉันเนี่ย ไปนะครับ ไปดูข้อที่สองต่อ อ่ะ were where born you อ่ะ นักเรียนดูเลย บอกแล้วอันนี้ขึ้นต้นด้วยพิมพ์ใหญ่ตัวนี้แปลว่า where แปลว่าที่ไหนนะครับ ที่ไหน แล้วก็เอาที่ไหนเนี่ย ขึ้นก่อนนะครับ ตามด้วยกริยาช่วย were แล้วก็ประธาน แล้วก็กริยาอ่า where ที่ไหนทีนี้เมื่อกี้ก็ถามเมื่อไหร่นี่ถามที่ไหน มาดูเป็นต้องตอบสถานที่และอย่าลืมว่า to ต้องตอบด้วย I มาดูเลยข้อไหนตอบอ่าเดาไม่ง่ายเลย มี I อยู่ตัวมีแค่สองข้อ ข้อที่สองใช้ไปแล้ว ต้องเป็นข้อ D นะครับอ่าอันนี้ I was born in Italy นะ ฉันเกิดที่ประเทศอิตาลี ถ้านักเรียนรู้ก็เอามาตอบตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ข้อที่สาม Hana was born when เอ้าทำไมทีนี้มีพิมพ์ใหญ่แล้วตัวหนึ่งแต่ตัวนี้เป็นชื่อเฉพาะชื่อบุคคล แต่อย่าลืมเราต้องเอาอะไรขึ้นก่อนคำ question word นะครับ when เมื่อไหร่ ตามด้วยกริยาช่วย was Hana born นะครับ when was Hana born นะ ถ้าใครไม่ทันก็กรอกลับมาดูได้นะครับฮานะเนี่ยเกิดเมื่อไหร่ นักเรียนก็มาดูเลยครับฮานะเป็นชื่อผู้หญิงนะ ชื่อผู้หญิงคือ she ดูเลย she มีสองข้อเลือกเอา ถามเกี่ยวกับอะไร when เมื่อไหร่ ไม่ได้สถานที่ถามถึงเวลาไม่บอกแล้ว เดี๋ยวเป็นเฉลยหมดเลย ข้อสี่ born where she was อ่าดูเลย ใครขึ้นต้นได้ พิมพ์ใหญ่นะครับ อย่าลืมพิมพ์ใหญ่ ตามด้วยกริยาช่วย ประธานและกริยานะครับ she where ที่ไหนหล่อนเกิดที่ไหน หาดู อ่ะถาม she ก็ตอบ she อ่ะข้อไหนคือ she เมื่อกี้มีสองข้ออ่ะถ้าข้อหนึ่งตอบไปแล้วอีกข้อหนึ่งก็จะเหลืออยู่ ถ้าเธอตอบผิดก็ผิดทั้งสองข้อเลย ไปข้อที่ห้า When born were Alex and Annie แน่นอนว่าคำขึ้นต้นต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เป็นคำประโยคเป็น question word นะครับ ถามถึงเวลานะตัวนี้ ต่อไปคำกริยาช่วยและประธานกี่คนก็ตามก็ต่อด้วยและคำกริยานะครับ อ่ะถามถึงสองคนเลยสองคนมากขึ้นไปเนี่ยก็ต้องใช้คำว่า they นะครับ ในการแทนคำว่า Alex กับ Annie อ่ะ they มี A กับ E ให้เลือกเอา ถามถึงเวลาอีกแล้วนะ อันนี้มันถามตอบถึงอะไร นักเรียนก็ต้องดูเอาเองแล้ว เพราะว่าคุณครูบอกหมดแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวครูเฉลยหมดเหมือนมันก็จะไม่ได้ลองทำด้วยตัวเองนะครับ ไปข้อที่หก they born were where they born were where อ่ะเหมือนเดิมพิมพ์ใหญ่ขึ้นต้นตามด้วยกริยาช่วย และก็ประธานกริยา they นะถามพวกเขาเนี่ยเกิดที่ไหน เดิมนะครับ A หรือ E ก็เลือกเอา ทีนี้มาดูข้อที่ เจ็ด นะครับ Read and complete the questions and answer อ่ะในตารางนี่เลยให้อ่านและทำให้สมบูรณ์นะครับ ตอบคำถามให้เรียบร้อยอ่ะ name เป็นตาราง name นี่คือชื่อ date of birth วันเกิด place of birth สถานที่เกิดหรือก็คือประเทศ คนที่หนึ่งชื่อเมแกนนะครับ first ในนี้คือวันที่หนึ่ง April เดือนเมษายนอ่า สองพันห้า ปี สองพันห้า ประเทศโคลัมเบียนะครับ เมแกนเนี่ยเกิดวันที่หนึ่งเมษายน ปี สองพันห้า ประเทศโคลัมเบียนะครับจำไว้ ต่อไปทอม ยี่สิบสามเอ่อ twenty-third ก็คือ ยี่สิบสาม ก็คือ ยี่สิบสาม July อ่า สองพันหก นะครับ The United Kingdom ทอมเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันหก นะครับ ปี สองพันหก ในประเทศสหราชอาณาจักรนะครับ ต่อไปจวนจวน เซเว่น December สองพันห้า France จวนเนี่ยเกิดวันที่ เจ็ด เดือนธันวาคมปี สองพันห้า ในประเทศฝรั่งเศส อ่ะมาดูจะเขียนอย่างไร ข้อ หนึ่ง When was Tom born อ่ะเหมือนเดิมครับ ดูเลย ถ้าตอบเป็นวันที่เนี่ยต้องใช้ when แน่นอนนะครับ Was Tom born born ก็คือการเกิดนะครับ แน่นอน ทอมเนี่ย คนเนี้ย เกิดวันที่เท่าไหร่ อ๋อ he ทอมเป็นชื่อผู้ชาย แทนด้วย he นะครับ ผู้ชาย was born on the twenty-third twenty-third ก็คือลำดับที่ ยี่สิบสาม หรือวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนกรกฎาคม กรกฎาคม July อ่า สองพันสิบ ทีนี้มาดูข้อนี้ ตอบเมื่อกี้เราดูสังเกตจากด้านหลังนะครับ ว่าเราจะจะเขียนประโยคคำถามอย่างไร ต้องดูจากด้านหลังนะ เนี่ย ตรงเนี้ยหลังจากขึ้น question mark ตรงนี้เขาจะถามว่าเขาจะตอบ อันนี้บอกเป็นวันที่มาเลย เป็นเวลาแน่นอน เราก็รู้เลยว่าต้องใช้ when นะครับจำไว้ให้ดี when เป็นการถามเวลานะ ทีนี้ ทีนี้เรามาดูด้านหลังก่อน อันนี้มันว่าง โอ้ ไม่รู้เลยตอบยังไง ถ้าเป็นครูเมื่อก่อนครูจะงงมากเลยจะตอบอย่างไร มาดูตรงนี้ โคลัมเบีย ชื่อของประเทศ ต้องใช้ where นะครับ Where was Megan อ่ะ เรื่องนี้เด่นๆเลยเรื่อง born เธอก็เขียนไปเลย born she อะไรหืม she was born in Colombia อ่าไม่ต้องห่วงเลย พวกนี้เหมือนกันหมด นี่คือตัวอย่าง อ่าอันดับแรกเลยเขาจะถามดูจากด้านหลัง ถ้าถามถึงสถานที่หรือจังประเทศ นักเรียนก็เอาใช้คำว่า where ลงมาเติม ข้างหลังนี่อะไร born การเกิดนะครับ แต่ทีนี้มาดูทอม อ่ะ ตรงนี้อีกนิดนึง ทอมเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าผู้ชายใช้ he นะครับ จวนอ่ะ จวน เมแกนอ่ะ she อ่ะ แรกๆครูจะทำให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้ประธานคนเดียวใช้เหมือนกันหมด was born was born was born ได้ทุกข้อเลย เรียงได้เลย ทีนี้ถ้า in เนี่ย ใน พูดถึงสถานที่แน่นอน on นี่คือเวลา เวลานี่คือเวลาอะไร วันไหน อ่ะในในโจทย์เนี่ย ในข้อเจ็ดเนี่ย มันก็แบ่งชัดเจนเลย ถ้า in เนี่ยคือบอกว่า อ่ะ เกิด เกิดที่ประเทศอะไร ใช้ in แน่นอน ดูสังเกต แต่ถ้า on เนี่ย เกิดวันไหนนะ in คือสถานที่ on คือเวลานะครับ นักเรียนก็ดูเลย จับคู่มาใส่นะครับ ไม่เข้าใจทักมาถามได้อ้าวก็ฝากไว้ถึงข้อที่เจ็ดนะครับ เพราะว่าข้ออื่นๆเนี่ย คุณครูก็ต้องสอนอย่างละเอียดมาก ไม่งั้นนักเรียนจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษถ้าเราไม่เข้าใจและไม่รู้ความหมายของคำศัพท์ จะให้ทำเองก็เป็นไปไม่ได้ ซึ่งยากมากสำหรับเด็กนะครับ